หลายท่านคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับกะเพรานรกแตก ซึ่งวันนี้มา ชมกันนะครับว่า วิธีการทำกะเพรานรกแตกของร้านนี้ จะทำยังไง ร้านนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่าอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามซอยสามแล้ววันนี้เรามาบุกครัวกะเพรานรกแตกนะครับ ไปดูส่วนประกอบกันครับ วันนี้น้องแบงค์จะทำกะเพราหมูนรกแตกนะครับ มีหมูนะครับ มีน้ำตาล มีรสดีนะครับ มีซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นซอสหอยนางรมแล้วก็พริกกระเทียมนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จะบรรเลงให้ดูนะครับว่ากะเพรานรกแตก อร่อยสมคำร่ำลือ แล้วก็บุกครัววันนี้ครับสำหรับกะเพรานรกแตกเนี่ยก็จำหน่าย สี่ ช่องทางนะครับ มีฟู้ดแพนด้านะครับแกร็บฟู้ด แล้วก็ไลน์แมนรวมทั้ง Shopee นะครับ search หาคำว่ากะเพรานรกแตกนะครับ เน้นกะเพรานะครับนี่นะครับเจียว หอมเป็นกระเทียมกับพริกนะครับ ถ่ายกันสดๆนะครับ ให้ชมกันไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย หมูนะครับ นี่นะครับ นี่บุกครัวกะเพรานรกแตกนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งได้สี่ช่องทางนะครับ GrabFood ไลน์แมน ฟู้ดแพนด้าแล้วก็ Shopee Food นะครับสี่ช่องทางพิมพ์คำว่ากะเพรานรกแตกครับส่งในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ นี่เป็นน้ำซุปนะครับใส่น้ำซุปนิดหน่อย ก็จะเห็นว่า เริ่ม เข้าเนื้อกันแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพ่อครัวหัวป่านะครับน้องแบงค์ พ่อครัวที่นี่ก็มีหลายคนนะครับ มีหลายกระทะอยู่อันนี้ก็มีออเดอร์มากะเพรานรกแตกนะครับ หมูก็ใช้แบบไม่หมักมากนะครับ แล้วก็ผัดแบบ โบราณเลยนะครับ มีพริกแห้งเติมเข้าไปด้วยนะครับ ครับ แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะครับ นี่ครับสูตรกะเพราของแท้ ไม่ใส่ถั่วใดๆเป็นกะเพราแบบนี้สีสันก็จะสวยงาม ด้วย ซีอิ๊วดำแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนี่ครับ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับกะเพรานรกแตกนะครับ มา ทานกันที่ในหมู่บ้านกรุงเพชรก็ได้นะครับอำเภอเมืองเพชรบุรี หรือจะสั่งได้นะครับ ตามช่องทางที่บอกสี่ช่องทางครับ Shopee Pay Shopee Food นะครับ ฟู้ดแพนด้า ไลน์แมนแล้วก็ GrabFood นะครับอย่าลืมนะครับกะเพรานรกแตกนะครับ ที่อำเภอเมืองเพชรบุรีในหมู่บ้านกรุงเพชรครับ